ตุ๊ตู่ระดาวาไรตี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้าวหยองสิพาเฮาไปพบกับดาราท่านหนึ่ง ภารกิจต้าวหยองคือต้องไปรับดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านนั้นคือไผ หลังจากที่เสร็จงานของ Mono Original สองพันยี่สิบสี่ แล้วต้าวหยองก็บืองานไปปากช่องซึ่งเป็นงานส่วนโตงานบ่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปมือเสร็จงานต้องติงดิ่งตรงดิ่งมาที่อุบลราชธานีแต่ ภารกิจของต้าวหยองมือนี้ก็ต้องไปรับดาราท่านหนึ่งเฮามาเบิ่งว่าดาราท่านนั้นคือใครคะ
สวัสดีครั บสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม เมื่อคืนนะครับผมเราเล่นอยู่ อ่าปากช่องเขาใหญ่นะครับผม กะ จากพูดว่าขี่ หกเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับ นะครับขับรถมาผมก็หลับตั้งแต่ พุ่นละออกจากรีสอร์ทมาจนว่าฮอด หม่องพักอุบลปึ๊บ ตื่นทีเดียวเลย ครับผมวันนี้เรามีภารกิจจะไปรับคุณพ่อนะครับผมเราจะไปหาพ่ออยู่ที่สนามบิน เมื่อคืนตอนแรกว่าจะมานำแม่นะครับก็เอ่อแม่ขับรถตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามาพี่อะ เจ็ดชั่วโมงเนาะ รู้นะครับว่าแม่ขับไปแต่ไม่อยากให้แม่ขับยามมื้อคืนนะครับผมก็อยากให้แม่มายามมื้อเช้า ก็เลยมานำพี่อัพนะครับ กลับมาถามพ่อพี่แล้วแม่ก็จะรอที่อยู่บุรีรัมย์นะครับผม แล้วเรามีภารกิจจะไปรับพ่อเนี่ยครับประมาณห้าโมงหกโมงแล้วก็จะไปงานนะครับ มากับพี่ลาล่านะครับ ภารกิจของเราก็คือไปรับคุณพ่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปพอกันสนามบินครับ วันนี้เรามาถึงสนามบินกันแล้วนะครับ
วันนี้เรามารับคุณอ่าป้าป่ากันนะครับ กับ คุณชาย คุณชายนรากร อันนี้พระเขาไม่ได้
เอาขาเขาก็คือเขามาอุบลไง
เออแม่เออลืม
เจ้าก็มาครับขออยู่นี่ว่ามันจริงเลยนะ
ตอนนี้พ่อลงเครื่องครับ
โอ้โหจากสีย่างว่าทางไหนแล้วบัดนี้
อยู่ไหนน้องรักไว้ผม
อ๋อนี่ไง
รักกระทงทำอะไรครับเรา รู้ไง
บอแมน
เดี๋ยวพ่อยังไม่ลง
ออกมาออกมานี่แหละ
พ่อยังไม่มาเออ นั่งข่าวนั่งข่าว
นั่งอยู่นี่แหละ
มา เออนั่งอยู่ตลาดเออ นั่งขนาด นั่งขนาดว่า นี่เอาเลยพี่ทำว่าทายกลับไปที่
ทำเป็นปิดวงปิดปาก
เริ่มยังสมองแล้วมันเนี่ย
ไป
ไป
นอนตั้งแต่
ตีสาม ผมผมขับรถว่าตีสามขึ้นมาตีตีสามมาตีสี่ตีห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดชั่วโมงผมขับรถ มาตื่นจักหน่อย ปลุกไปเข้าห้องน้ำกับบ่ไปปลุกไปกินข้าวกับบ่ลุก
ใครว่าหัว ใครว่าหัวเมืองไง
เปียกซ่องหน้ากับบ่ตื่น
ว่าหอดว่าหอดบางพักแล้วก็มานอนอีก
มาหอดห้องสิบโมงขึ้นห้องนั่นไปนอนต่ออีกเอา
มันสองงานไงมันเหนื่อย
เอา
มันเพลีย
โอ้โห นั่งขาต่อไปละเรา
เอาก็นั่งน้องข่อยซะ
ปวดขา ขับรถไกลปวดขา
แสดงว่า นั่งของแต่เอเชียนบ่
บอก
เวียดเจ็ต
แม่
แต่เวียดเจ็ตพ่อน่าจะออกมาก่อนอยู่แล้ว
แม่
วันนี้เขาเรียนอยู่ อยู่อหย่างก่อนที่ว่าการเกิด
สว่างวีระวงศ์
ระหว่างวีระวงศ์
สว่างวีระพงษ์วงศ์
วีระวงศ์
โอเค
เครื่องแสดงว่ายังเขารันเวย์ได้นี่กำลังสิออก จากเครื่อง
อ๋อ กำลังจอแล้วตอนนี้ กำลังทยอยอยู่
ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำ
นั่นคือกาแฟ
หรือไปใส่ชุดดำ
มา
เธอไปกินกาแฟไง อันหานี่แหละ
แล้วไอ้พันธุ์ต้องมีกาแฟเสมอ
อันซื้อกาแฟคือยัง
เออต้องกินกาแฟเสมอต้องไปซื้อถ่าย เป็นคนที่แบบเสพติดกาแฟแล้วนะแบบว่ากินกาแฟให้งานมาได้
หน่อยบ่มากกิน
เอาว่านั่งผ่านอยู่อย่างนั้น รอก่อน เป็นทางเสร็จแล้ว
ฮะ
รอก่อน ใกล้สิรับรถก่อน
เราอยู่หน้าประตูเลยนะครับ นั่งอยู่นี่แหล้วพ่อมากับบ่ไป ตอนนี้ ผ่านไปแล้วสิบนาที
บ่แม่นเครื่องออกจากหัวหางมา
อย่าว่าเครื่องเพิ่นขึ้นเหรอดิ
เครื่องขึ้นขึ้นดอก
แล้วเจ้าก็มานั่งบอกคนยางนี่เนาะ
เสียนั่งมึงไหนหรอ
ที่กลางไหนกันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยบอแมน คนละคนคนละคน
เดี๋ยวไม่ได้
แสดงว่าเริ่มออกมาแล้ว
เริ่มอยู่
ออกมาแล้วคนที่หนึ่ง สิมาแล่นตามนั่นตามนี้อยู่นี่ว่าได้เด้ น้อง ย่อ โอเมน
มันเป็นยากก็มาหรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่พอย่างมาเลย
ใส่โมเมน
นี่
โมเมน
เอ๊ะ ไม่ยอม
น้องขอจับมือหน่อย น้องขอจับมือหน่อย
ไม่มีนี่ไงพ่อมาแล้ว
จับอยู่ไส้
นะ เดี๋ยวเขา
บอแมนคนละคน นับไปเขาก็เห็นหรอก นับไป ทุกคนว่า
เรือไฟกัน
เอ้าพ่อเห็นเขาก็เอา
เรือ
พ่อเห็นเขาก็เอา
มีไม่ได้เท่ากัน
มันเห็นไอ้ทอม
แต่ว่าไอ้เท่าแต่ว่าไอ้เท่า
ไอ้ทอมก็กระชีงานจับโทรศัพท์มา
แต่ว่าไอ้เท่าสายตาพอดีเลย ไอ้เท่าสายตาติดรถเลย
ไอ้เป่งก็
กูดอกเลย
ไอ้เป่งก็เป็นเสียหลัก
ผมมาอยู่มือเดียวผม บ้านเนาะว่า แต่เป็นขับรถเนาะเบรกข้ามเบรกข้ามอันไปสร้างความเร็วไปก่อนไอ้รถไฟเขาเบรกหลักเนาะไปร้อนเบรกว่าเป็นทางรถไฟไปนะ ร้อนเบรกที่คนนั้น อันพอได้กล้องแล้วมาพี่เบรกทำไมวะนะเอ้าไม่รู้ว่าทางรถไฟพะนะ
มาแล้วมาแล้ว
ก็ยอมรับ
บอแมน
เป็น เรียนว่า
เอาสิตั้งโทรศัพท์ให้แบบว่า ธรรมชาติที่สุด
แม่
อ๋อแม่น
นั่นนั่นแหละ
โอ้ยหาตัวไปทั่วไปทีป
ไม่ดี
เอาพ่อคือสิอยู่ไกลแท้
พ่อที่อยู่อ่าที่ด้านสุดท้าย เฮ้ย
มาง่ายดอก
เนี่ย โมเน่ โมเน่อีกแล้ว โมเน่อีกแล้ว
เอามานั่งถือหมองไว้ อะเอ๋
เอ้ยเดี๋ยว ที่ดื้อ
สนใจเข้าห้องน้ำได้ไหม
บอกที่ไปของ เรื่องวันนั้น
พอเป็นคนเข้าห้องน้ำแบบ นานมาก
อืมจ้าผู้ของของน้ำเร็ว ของน้ำแต่ละเดือนมีเครื่องชั่วโมงเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลย เดี๋ยวก็มานั่งแบบไปว่ากัน
โอ้เบื่ออยู่ เขามานั่งเตะจ่องมาอะไรอย่าง
คืออันนี้มันขาออกนะขาเข้า
โอ้เมื่อ
เอาแต่เขามานั่งถานี่ก็แปดนาทีแล้ว ได้คิดจะแปดนาทีแล้ว พ่อเด็กมารับแล้ว
โอ้เมื่อ ทำได้ โอ้เมื่อ พ่อน่าจะขอไปแล้ว
นั่งแบบคือคนทั่วไปแล้วพอเห็นแล้ว อาจจะหอดรถแล้ว อาจจะเล่นโทรน้ำใหม่
นั่นไง
ติ๊กตัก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 โอ้ ลงไปนอ
ลงไปนอน อีหลีน่าจะเครื่องพุ่งขึ้นเลยอย่าง
ปะกลับเถอะ
อาจจะต้องผิดก็ได้เนี่ย
กลับเถอะปะ
ประมาณ
สงสัยนั่งแถวข้างหลังแน่เลย นึกว่าไอ้ท็อป ไม่ได้นั่งเครื่องโดนแล้ว ยับไปยับไปยับไปแล้ว มาได้แล้วมาได้แล้ว เราขอพระห่มกับหมอนนะ
เจ้าตามบ้านเขาสนมา ก็เลยยังเลย
อ่าพี่ครับขออนุญาตหน่อยนะครับผมถ่ายคลิปอยู่ สงสัยหากระเป๋าแน่เลยนะ
ไป อีหลีไปหาทั้งโลกแกะอีหลีเถอะ ได้ไงมาแล้ว
จากยูไซ เครื่องนี้กระเป๋าเยอะแน่เลยว่ามีแต่คนถือกระเป๋ามา อ่ะอย่าบังผมเดี๋ยวครับ ผมขอร้องละ
ไอ้ ไอ้ยังบัง
ผมสีมาถาดารา ซ่องสามสิบเอ้ยซ่องยี่สิบสาม
แต่ว่า
อย่าว่าเขียนรถไฟฟ้ามาเด้อ ค่อยๆนะ
นั่งเครื่องมากแต่งเครื่องคู่บตา
อืมอืม หมนความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลา
ข้าวปลา
ไม่กิน
ไม่กิน นั่งลินกินแต่เหล้าขาว กับแกมยามนี้ตัวกี้กับยาพาราแม่อะไรแม่ แม่แม่แม่ แม่แม่
มาแล้ว <laughs> ขอจีนค้าเขาก็จำได้อะเอา
อะไร ตอนคิดสอบว่าไม่ได้ดอก
พอเอาไปจีเลยไปเรื่อยๆเลย
ให้ทุกคนรู้ว่าเขานั่งโดนบันไดเป
อืม
มันบอกว่า
ไปเขากินเขาได้รอบหนึ่งอ่ะ
ที่เหลือเขาให้จอดกินสุกี้เนาะเออจอดกินร้านข้าวหมูเนาะ แต่ถ้าจอดกินข้าวหมูมันให้ยืมเราด้วย ยังไงมาแล้ว มันเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นเห็นขึ้นรถแล้ว
อ๋อเห็นกระเป๋าใช่ไหม
ไม่เห็นเสื้อบอกเพื่อน
อ๋อนี่ไง
เสื้อบอกเพื่อนอยู่
มาแล้วมาแล้ว พ่อจะเห็นว่าเอา เดี๋ยวสบตา ไม่เห็นอีเดีย เดี๋ยวมองไม่เห็นจริงๆนะ
ทำไมนั่งกองจ่องกันอยู่
แล้วก็มารอง่าย เดี๋ยวมองไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้
นั่งพี่จังแบบถึงหน่อยอ่ะก็นั่ง
แล้วเราอยากให้ข้ามตัวเลย
เดี๋ยวนี้ครับ <laughs> พ่อมองไม่เห็นจริงๆเหรอครับ
พ่อนึกว่าเด็กมารอ ปิด ปิดร้านค้าให้เขา
ไปเจอกันที่งานครับ